สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะพี่เจนนะคะ อยากจะเล่นเป็นเบบีนะคะ อยากจะทำตัวเองให้เป็นเบบีน้องเจนตั้งแต่แบเบาะ ใช่ไหม โอเคค่ะ ตอนนี้แม่ปูผ้าอ้อมแล้ว ผ้าอ้อมสำหรับเบบีนะคะ เรามาเล่น เบบีกัน ปูผ้าอ้อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะต้องเอาผ้าอ้อมเนี่ยนะคะ เอาแขนเข้ามาค่ะ เด็กๆนะคะ เอาแขนเข้ามานะคะ แล้วก็ห่อค่ะ ห่อตัวเด็ก ให้เหลือแต่ หัวนะคะ ตอนนี้ อู้เด็กอะไรตัวยาวๆ <laughs> เอาแขนข้างนี้ออกก่อนค่ะ เราสังเกตว่าเวลา เด็กทารกนะคะ เวลาเขาห่อตัวเนี่ย เขาจะไม่ให้กระดุกกระดิกค่ะ ก็จะเห็นแต่หน้าแบบนี้นะคะ <laughs>
แต่เด็กแต่เด็กน้อยไม่มีมือแม่ต้องป้อนป้อนนมเด็กไงป้อนนมอ่ะ
ใช่ ใช่ ไหนลองดูนะว่าตอนเด็กๆเนี่ย นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้เลย ห่อให้หมดเลย เด็กๆจะห่อให้หมดเลย จะเห็นแต่หน้าแบบนี้นะคะ อ้าว ลูกหิวนมแล้ว ต้องเอานมให้เบบีกินก่อน ขวดนมสมมุตินะคะ เบบีค่ะ ตั้งแต่วัยแรกเกิดยังไม่ได้คลานเลย ต้องห่อตัวแบบนี้เลยค่ะ มีแต่กินกับนอน แล้วก็ร้อง แล้วก็อึ แค่นั้นแหละวัยเด็กน่ะ ต่อไป เมื่อเด็กเบบีเด็กทารกเริ่มโตขึ้นแล้วนะคะ ก็จะเอา หัดนั่งลูก ต้องเป็นวัยที่กำลังหัดนั่ง เอาผ้าห่มออกก่อน เอาผ้าห่มออกก่อน แล้วก็ หนูมานั่งที่นอนของหนูเร็ว แล้วเราก็จะเอาผ้าห่มนะคะ ห่อ นั่งหนูไว้ อ่ะ หนูมานั่งตรงนี้ แม่จะทำให้ดูนะ ว่าตอนเป็นเด็กเขาทำยังไง หนูก็ต้องนั่งโอนเอนไปมาค่ะ เพราะว่าหนูยังนั่งไม่แข็งแรง แล้วก็เราก็จะเอาผ้าห่มนะคะ อ่ะ เอารอบๆเบบีไว้นะคะ ไม่ให้เขา ล้ม มีอะไรก็ทับไปหมดเลยค่ะ มีอะไรเราก็จะทับไปหมดเลยนะคะ เอ้า เบบี เบบีจะล้มอ่ะ เบบีจะล้ม นี่ค่ะ มีอะไรเราก็ต้องเอาไปทับไว้ให้หมดเลยนะคะ เด็กๆก็ทำอย่าง โอ้ยหงายหลังไปเลย นั่งดีๆค่ะลูก นั่งดีๆค่ะ เอาผ้าห่มห่อไว้ โอ้ เป็นอย่างนี้แหละ เนี่ย ถ้านั่งไม่แข็งแรงอ่ะ ก็จะหงายหลังอย่างนี้เลย
แต่ว่าแบบไม่ดี
เออเนาะ โอ้ย เบบีลุกขึ้นลูก เบบี เบบีลุกขึ้น อ่ะ เราก็จะให้เด็กอยู่ในผ้าห่มแบบนี้นะคะ อันนี้คือการดูแลเด็กเล็กจริงๆเลยนะ ดูแบบนี้เลยนะ ตอนที่เริ่มนั่งน่ะ ก็ต้องเอาผ้าห่มน่ะมาห่อไว้อย่างนี้
เด็กก็มาแต่แต่
เป็นเบบีจะลุกออกไปได้ยังไง เป็นเบบีก็ต้องนั่งหมกอยู่ในผ้าห่มแบบนี้แหละ
แม่ เอามาอยากเอาไปทุก
นี่ไง อาหันหน้ามาทางนี้ดีๆ แล้วก็นั่งอยู่กับที่ด้วย เพราะว่าเด็กเขาเขาจะกระดุกกระดิกไม่ได้หรอกค่ะ เขาก็จะอยู่แบบนี้แหละ ใช่ เพราะว่าเขาจะตัวเล็ก เขาเอาผ้าห่มเอาหมอนเอาอะไรน่ะมากันไว้ ไม่ให้เขาโอนเอ็นไปมา เขาก็จะเริ่มนั่งได้ค่ะ
แม่คะ
เอ้า พูดได้ไงล่ะ ก็เป็นเบบีอยู่อะ ลืมตัวเหรอ
เงี้เงี้เงี้ค่ะเล่นสดาเงี้
เล่นไม่ได้ เป็นเบบีอยู่ ตอนนี้ยังเพิ่งแค่กำลังหัดนั่ง ต่อไปเมื่อเริ่มโตอีกนิด เบบีก็จะเริ่มหัดคลานนะคะ คลานก็ไม่แข็งแรง คลานไปก็ล้มแผล คลานไปก็ล้มแผล <laughs> โอ้ย ฟันหักเลยลูก ล้มทีเมื่อคลานเป็นแล้วต่อไปก็จะเริ่มเกาะตามข้างฝา เพื่อที่จะเอาตัวเองขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆเดิน หัดเดินค่ะ เตาะแตะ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  เตาะแตะเตาะแตะ หัดเดินแล้วก็ล้มมั้งสิ เดินเก่งจังเลยเนาะ นั่นไงเห็นไหม ยังเดินไม่เก่งหรอกเป็นเด็กอยู่ พี่เจนก็ พี่เจนเริ่ม พี่เจนเริ่มหัดเดินตอนหนึ่งขวบ ตอนนี้พี่เจนสี่ขวบแล้วนะคะ ขึ้นอนุบาลสองแล้ว พี่เจนโตขึ้น พี่เจนก็ต้องตั้งใจเรียนนะคะ เด็กๆก็เหมือนกัน คุณแม่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแบบสั่นกระดิ่ง ให้ช่องพี่เจนด้วยนะคะ เพราะว่าพี่เจนตั้งใจทำคลิปมากๆเลย ฝากเด็กๆน้องๆหนูๆนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่เจนทำคลิปสนุกๆต่อไปด้วย พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ